บรรยากาศหากินทางน้ำกับธรรมชาติ อุปกรณ์ รีวิวอุปกรณ์หากิน แต้มเต้า มุ้งดักกุ้งดักปลา จัดการมาแล้วหามุ้ง แล้วก็ สูตรอาหาร ทำครัว ทำรำคั่ว หัวอาหารปลาดุก ผสมปลาร้านี่ สงสัยปลาจะเป็น ปลาเล่าหรือมั้งนี่มักปลาร้าผสมปลาร้าให้น้ำ มันจะไปใส่ พรุ่งนี้รู้ผล จะเป็นหมูหรือเป็นจ่า หมูหรือจ่ารู้ผล สม ตอนบัดนี้มาเสนอ ขั้นตอน การใส่หัวอาหาร ปู นี่ปู่ยูรดัดแปลงเอานะครับ ปกติ เขาสิมีถุง ห้อยไว้นี่ห้อยหัวอาหารนี่บ่มีถุง ก็เลยสิดัดแปลงจาก อันนี้นะครับที่มองเอาปลาออก เอาปลาเอากุ้งออกนะครับ ที่ ใส่นี่แหละเป็นที่มัดหัวอาหารไปเลย ใส่ในตัวมัน มัดหัวอาหารไปเลย นี่มือสอด เข้ารูนะครับ นี่ รูกุ้ง มือสอดเข้าไป สองข้าง ข้างนี้สอดทั้งนี้ แล้วก็รวบ ใต้ พื้นมัน มัดใส่ หนังยางมัด บ่ให้หัวอาหาร ออกไปทางใต้ หลุดไปทางใต้นะครับ เวลาเขาสิเอา กุ้งเอาปลาเขาจะมาปล่อยออกต่างหาก นี่ เหยื่อสูตรปู่ยูร เหยื่อสูตรผสมปลาร้า ตำปลา <laughs> ห้ำขัวหัวอาหารปลาดุก ยัดใส่ถุงนี่ ยัดใส่ถุงนี่ก็ยางรัด รวบถุงดีๆ ยางรัดที่จริงบ่ยางก็ได้นี่หว่ามัดก็ได้นี่หว่า มัดหัวแล้วก็ได้อ่ะเพื่อความสวยงาม ใส่ยางรัดเข้าไป ยางรัดจุกเข้าไป ศูนย์รวมปลาศูนย์รวมกุ้งก็หักแล้วมันจะเข่าว่าเท่าไหร่ มันจะสนใจอาหารปู่ยูรวันนี้ ปึ๊บนี่เรียบร้อยอาหารกองเยอะอยู่นี่ กุ้งปลาถือกินกับเขานี่ เดินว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 นทางเขา คึบมันนี่เขานี่กินนี่ เช้าไปยาม ขัดต่อก็ใส่หัวนี่แหละครับ สาธิตไปแล้วอันแรก ตีนขยำ จัดการพื้นที่ให้มันเรียบๆก่อน จัดการวางเป้าหมาย คือ ลอยจังเด้งฮะ มัน เป้าหมายที่สอง ยังหาเป้าหมายครับยังหาเป้าหมาย เอานี้แล้ววะ เป้าหมายที่สอง วางลงไป โอ้สวยอยู่ มิดน้ำพอดี มาที่สอง โอ้ไม้ที่สองสวยงาม สวยงามตรังท้องเรื่องเป้าหมายที่สอง เป้าหมายที่หนึ่ง มีกิ่งผักเกษตรน้ำพอดี เอาไปปก คุ้มพางให้มัน กิ่งผักเกษตรน้ำ มาโอ้ เอาไป อะไรผัด ก็เรียกผัดอะไรนะ ผัดผักเอาผัด เกษตรไปพักทอดตรงนี้เนาะไปผัดตรงนี้เนาะ ผัดน้ำมันหอย เนื้อเกษตรงาม มาปกที่ไม้เฮา ไว้อึบ ไว้นี่ สวยงามว่าวันนี้ ปกที่ไม้ไว้เรียบร้อยสวยงาม เป้าหมายที่สี่เหมาะๆเท่านั้นเลย ผักเกษตรน้ำคุ้ม เป้าหมายที่สี่สุดยอด เหมาะเจาะ บัดนี้ก็มา ยามมุ้งรักกุ้งรักซิวกัน ต้นผักเกษตรน้ำก็ยังใสสวยแพร คุ้มมุ้ง มุ้งเขียวๆอยู่กลางเป้าหมายแรกนะครับ มาพิสูจน์กันว่าจะเป็นยังไง หมายแรกหมายแรก โอ้ มุ้งไอ้ผักเกษตรก็สวยดีเว้ย เปิดออกเปิดออกเดี๋ยว เปิดออกให้ยามกุ้งก่อนโอ้หอยหอยหอย หอยมาเกาะเต็มเลยอ๋อ อ๋อ เชอรี่สีทอง อึบอึบอึบ เต้นขยองขยง นิดหน่อย ขยองขยง โอ้ เมียงวะ มันก็กว้างโพดปากนี่ก็เลย ขยองขยง ไม่บรรลุ เป้าหมาย นะอันแรก เป้าหมายที่สอง อันแรกบ่ได้ผลละ ปลาเล็กปลาน้อยบ่มีจักตัว มีแต่กุ้งกับหอยเอาเนาะเอาแยะ ตายครับเลยบัดนี้ เออ กุ้งตายเบิดนี่ นี่ยังเป้าหมายนี่ ยังก็ตายเบิดเลยนี่ ลูกคอกก็ตาย กุ้งก็ตาย เออแปลกแปลก สาเหตุน้ำสกปรกหรือเปล่า เป้าหมายที่สองบ่ได้ เป้าหมายที่สาม เออยังวะ มันไปกินอะไรไม่เข้านี่เอาอาหารให้กินเลยนี่ จะไปดักยังไงอีก เอา แล้วก็เสียดออก โอ้หอย หอยปูหอยลอยออก คือตายวะ แปลกตัว กุ้งก็กุ้งตาย เป้าหมายที่สี่ครับหอยอายะ มีหอยมีปู มีปลาคอหน่อย เป้าหมายที่สี่อายะครับ หอย โอ้ เอ้ยหอยมายังไงเนาะหนู เป้าหมายที่สี่หอยอายะ คือหอยไปใส่บังลั่นมัน หลังที่สี่ สรุปภารกิจล้มเหลวมื้อนี้ ล้มเหลวจริงๆ ได้แต่หอยกับปู กับปลาค่อน้อย ส่วนหนึ่งปู่ยูรเอาไปปล่อยแล้วปลาค่อน้อย สองตัวนี่ก็เด็ดสมอเล่ เหลือแต่หอยบัดนี้ ภารกิจกางมุ้งเอากุ้งฝอย ล้มเหลว มุ้งก็สงบนิ่งตากอยู่นี่แหล้ว สงบนิ่งกับความบ่หมาน สิไปต่อหรือพอส่ำนี้ หัวอาหารก็เหลือ สงสัยจะพอส่ำนี้ มันรู้พอฝนสิตกว่าสิมีที่ไป มันบ่เข้ามุ้งเข้าตรงเลย คลิปนี้ล้มเหลว คลิปนี้ล้มเหลว สวัสดีครับ